โกง สวัสดีครับพบกับผม เอฟ ซี Gamer นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องซุปเปอร์แมนที่กำลังเข้า ROV ครับ ผมว่ามันโกงนะครับ ถ้าเข้ามาแล้ว มันจะมีทั้งแสงเลเซอร์ มีทั้งปล่อยน้ำแข็งและหมัดอย่างแรงด้วยนะครับ และแถมอึดด้วย แล้วถ้าเข้ามาเนี่ยมันจะโกงนะครับ ผมว่านะ ใครเห็น ใคร ใครเห็นด้วยกับผมก็คอมเมนต์เลยนะครับ แต่แพนด้ากับแบ็คแมนเนี่ยมันก็โหดอยู่แล้วนะครับ แต่โจ๊กเกอร์ก็มันจะใกล้เข้านะครับ ผมว่า ขอให้ทุกคน คอมเมนต์และกดติดตามเยอะๆนะครับ แต่ใครเห็นด้วยผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง เอฟ ซี Gamer ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วมีกันเยอะๆนะครับ อย่าลืม